ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะคะ ทุกคน ขนาดนี้นะคะ อยากประชาสัมพันธ์นะคะ ทุกคนใครที่อยากจะเข้าห้อง วี พี อ่ะ แค่ทำการสั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น คุณก็จะได้เข้าห้อง วี พี ฟรี ราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท คุณจ่ายได้ไหมล่ะคะ กับการที่คุณได้ดูแนวทางทั้งวัน แนวทางสุดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเข้านะคะ ขนาดร้อยแค่ทักมีคนทักมานะ ขนาดแค่สินค้าหนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ยังลังเลและคุณจะรวยได้ยังไง และคุณจะมีกินมีใช้ได้ยังไง แค่นี้คุณยังลังเล กับแค่เงิน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเข้าห้อง วี พี นะคะ ก็ถ้าใครไม่พร้อมที่จะเข้าไม่ต้องทักมานะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ดูสถิตินะ ของวันนี้นะคะทุกคนว่ามันเข้าดีขนาดไหน กับแค่ราคาห้อง วี พี หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็แล้วแต่คุณเราบังคับไม่ได้นะ ห้อง วี ไอ พี นะคะ เปิดเลยลูกนะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี นะ รูดสองวิ่งศูนย์ อาจจะติดเบิ้ลได้นะคะทุกคน ต่อมานะคะ ลาวสามัคคีนะคะ รูดสองวิ่งสามนะคะ เจาะตามนี้เลยนะทุกคน ตามนี้ ต่อมานะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ รูดหกวิ่งเจ็ดติดเบิ้ลได้ค่ะ ตัวนี้ อันไหนที่จะเบิ้ลก็จะบอกว่าเบิ้ลนะคะ ต่อมานะคะ ดาวสตาร์นะคะ ตัวนี้นะ รูดสองวิ่งเจ็ดติดเบิ้ลได้ทุกหุ้นนะคะ ต่อมานะคะ ดาว วี ไอ พี นะคะ รูดแปดวิ่งสี่นะ ตัวนี้ ทุกคนนะ ตัวนี้นะ ต่อมานะคะ ลาว วี ไอ พี ตัวนี้นะคะ รูดสี่วิ่งห้านะคะ ทุกคน ก็ใครสนใจรีบเลยนะคะ แอดบี เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยน ถ้าใครหมายถึงว่าภายในสองวันนี้ ถ้าใครอยากเข้ารีบเข้าเลยนะ จากว่าเคยจะเป็นสิ้นเดือนไม่แล้วนะคะ ก็จะขายเป็นแค่สองวันนี้เท่านั้น ทำการสั่งซื้อสินค้านะคะ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็คือได้เข้าห้อง วี พี ฟรีเด้อทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้นะคะ ก็คือเรารวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า